ครับ
สองคนจะขยับด้านหน้าเวทีนะคะ
We're now down to the final two. Please step forward.
โอ้ลุ้น แทนวีนาจริงๆเลยค่ะ
Miss Mexico and Miss Thailand.
ตอนนี้ผม
ความฝันของเธอจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ
มือเย็นไปหมดแล้วนะครับ
One of you will be taking the crown
หนึ่งในสองคน
and representing women all over the world
นี้จะ เป็นคนที่คว้ามงกุฎ นางงามจักรวาลครั้งที่
as Miss Universe.
74 ไป
If for any reason the winner is unable to complete her duties,
ด้วยเหตุผลใด ก็ตามนะคะที่ผู้ชนะไม่สามารถทำหน้าที่ได้รองอันดับหนึ่งจะทำหน้าที่แทนค่ะ
the first runner-up will take her place. Good luck, ladies.
ขอให้โชคดีค่ะ โดยชื่อที่ประกาศจะเป็นชื่อของ Miss Universe
The 74th Miss Universe is...
คนต่อไปนะคะ ได้แก่
Do not pull a Steve Harvey here, Steve. Here we go. Miss Universe is Mexico!
เม็กซิโกได้ไปค่ะ
เม็กซิโกฟาติมาบอชนะครับคว้าตำแหน่งนางงามจักรวาลครั้งที่ 74 ไปได้อย่างชนิดที่เรียกว่าแฟนๆนางงามทุกคนลุ้นกันมากๆนะครับเพราะว่าวีนาปวีนาซิงห์ของเราเข้ามายืนจับมือเป็น2 คนสุดท้ายครับผม
Congratulations, Miss Mexico!
และนางงามจักรวาลคนล่าสุดก็คือเม็กซิโกครับฟาติมาบอช
And can we please give a round of applause for our first runner-up, Miss Thailand!
และขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้รองอันดับหนึ่งของนางงามจักรวาลในปีนี้ สาวไทยของเราปวีนาซิงห์ สวมสายสะพายไทยแลนด์ได้อย่างสมภาคภูมิครับ
Miss Mexico, congratulations. Please take your first walk.
ขอแสดงความยินดีกับ